สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ยามเย็น 17:55 นาทีครับ วันนี้ก็มีความรู้มาให้กับเรา FC ครับ หลายๆคนนะครับ ผมเมื่อตอนเช้าผมได้ประกาศไปแล้วว่าสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะครับ และมีปัญหาเรื่องจะเดินเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติเงินแม่มงแม่ไม้ที่ต่างประเทศครับเรานะครับ ก็จะเปิด มีทีมงานของคุณชัยสุแซนที่พร้อมที่จะนะครับผม ดำเนินเรื่องให้แล้วก็และ ออกค่าใช้จ่ายก่อนนะครับ อันนี้ก็คือข่าวดีสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะครับสำหรับประเทศไทยที่ อยากจะเดินเรื่องเงินไม่ไหม้บางคนก็โทรมาหาคุณชัยไม่มีเงินที่จะเดินเรื่องเงินไม่ไหม้คุณชัยถ้าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราบอกโอเค เรารับเคสนี้นะ ไม่ทุกเคสนะครับ เรารับเคสนี้นะเคสนี้สามารถทำได้หรือทรัพย์สมบัติเราตรวจสอบแล้วว่าคงมีทรัพย์สมบัติที่ เช่นประเทศอังกฤษเยอรมันเบลเยียมแล้วก็เนเธอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับหลายๆประเทศ ถ้าเรารับแล้วเราจะติดต่อทางทนายให้ทีมงานตรวจสอบก่อนว่าโอเคหรือไม่โอเค ถ้าทีมงานของเราตรวจสอบแล้วว่าโอเคสามารถรับได้นะครับ เราก็จะลงทุนให้ แฟร์ไหมครับ FC สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยเยอะแยะมากมายบอกว่าคุณชัยหลายปีแล้วไม่มีเงินจะทำไม่มีเงินที่จะทำนะครับนะไม่มีเงินที่จะทำการที่จะ เดินเรื่องเกี่ยวกับมรดกของสามีมีบงมีบ้านมีนู่นมีต่างๆอ่ะทางเราก็บอกว่าโอเคเราเปิดด้วยกันรับบริการนี้ไว้แล้วก็ทำสัญญากันไว้ว่าต้องจ่ายให้เราไม่ใช่ว่า หนีหายไปก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีสัญญานะครับ FC บอกว่ามีสัญญานะครับมาอันนี้คือการโฆษณาวันนี้สำหรับ ลูกค้าที่อยู่ประเทศไทยนะครับ ผมที่ต้องการตรวจสอบตัวนี้สามารถได้แต่ทางนั้นทางนี้เราต้องดูก่อนว่านะครับจริงหรือเปล่าเท็จหรือเปล่าหรือว่านานไปแล้ว เราต้องตรวจสอบก่อนนะครับผมนะ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาคุยกับ FC นะครับ เกี่ยวกับทางด้าน เดี๋ยวนะ การขึ้นศาล FC การขึ้นศาลนะสำหรับ FC ที่อยู่ประเทศ ต่างประเทศ เช่นเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ หลายๆประเทศ เมื่อวานผมคิดว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ทำไมต้องใช้ทนายและคนแปลภาษาเนี่ยเมื่อวานผมลงนี้แต่ผมไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่า เคสด่วนก็คือของ คุณเขาที่อยู่อิตาลีสามีเสียชีวิตไปแล้วก็มีปัญหาเลยต้องช่วยเหลือด่วนนะครับ ตอนนี้ก็รับเป็นเคสพิเศษแล้วครับ ผมก็เดินเรื่องช่วยเหลือเขาเต็มที่นะครับมา FC เรื่องนี้ทำไมล่ะคุณชัยทำไมเราต้องใช้ทนาย ในการเดินเรื่องเกี่ยวกับทางขึ้นศาลแล้วก็ต้องมีคนแปล อ่ะอันดับแรก FC หลายๆคนนะครับผมทำงานมา15 ปีนะครับก็คือคนไทยชอบอะไร ชอบของถูกๆคนไทยชอบอะไรก็ขึ้นศาลไปเลยเดี๋ยวก็มีคนแปลแล้วก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าแต่ไม่รู้จักตามกฎหมายว่ากฎหมายมีข้ออะไรบ้างที่เราจะได้ส่วนที่จะได้เช่นบ้านเอ่ยทรัพย์สินเงินทองของสามีเอ่ยหุ้นอะไรต่างๆที่เรามีสิทธิที่จะได้ แต่คนไทยนะบางส่วนนะ FC บางส่วนนะครับที่นะครับผม ยังไงที่ขึ้นศาลโดยตัวเองแล้วบอกว่าสวัสดีครับคุณจินดานะครับผมขึ้นศาลตัวเองคิดว่าไอ้คำว่าคิดว่าเนี่ยแหละนะครับ เป็น จุดเกิดที่คุณจะหมดตัวหรือการที่ขึ้นศาลจะเสียสละสิทธิ์ไปเยอะแยะมากมายเช่น เนี่ยมีเคสนี้ขึ้นมาก็ จริงๆเขาโทรปรึกษาผมตั้งนานแล้วเหยาะไปเหยาะมาคุณจะทำไงดีจะใช้ศาลจะใช้ทนายไหม จะใช้ คนแปลไหมตัวเองก็อยู่ที่นี่นานก็พูดได้แต่ว่าไม่ 100%นะครับไม่ 100% ผมบอกว่าคุณน่าจะใช้คนแปลนะอย่างน้อยคนพูดภาษาไทยและการขึ้นศาลเราต้องมาติวกันก่อนทำนู่นทำนี่แล้วบอกโอ้ไม่ต้องใช้แล้วก็ขึ้นศาลเลยก็จบเพราะนั้นง่ายดีไอคนที่คิดอย่างเงี้ยมันง่ายผมเข้าใจครับคนคิดง่ายๆสบายๆแต่การขึ้นศาลนะครับคุณต้องรู้ว่าการขึ้นศาลเรามีสิทธิอะไรบ้างเช่นคุณมีลูกกับเขาสองคน นะครับมีลูกเขาสองคนแล้วสามีฟ้องหย่า และคนไทยนะบางส่วนคิดว่าลูกเนี่ยต้องอยู่กับสามีเพราะอะไรเพราะว่าภาษาไม่ได้ของลูกนางลูกของเขาสองคนภาษาไม่ได้ก็เลยให้พ่อไป ผมก็บอกแล้วอย่าให้พ่อเขานะเพราะว่าถ้าลูกอยู่ที่ใครคนนั้นที่อยู่คนเดียวต้องจ่ายให้ลูกค่าดูแลให้ลูกทุกเดือนโอ้คุณชัยมันก็ไม่อยากจะเนาะมันเก่งพ่อเขาเก่งภาษาเก่งภาษาก็ถูกต้องเขาเก่งภาษาแต่ทางนั้นทางนี้ทางรัฐบาลทางโรงเรียนเขามีตัวแทนที่จะสอนตัวนี้ด้วย ทำไมล่ะเราต้องให้ลูกไปให้พ่อเขาต้องอาคิดก่อน พ่อเขาต้องไปทำงานไหมไปทำงาน นะครับพ่อไปทำงานใครจะดูแลลูกก็มีเขามี เช่นเด็กอายุไม่เท่าไหร่อายุนิดเดียวนะครับขวบสองขวบแล้วคุณก็คิดว่า ลูกเนี่ยขวบสองขวบต้องอยู่กับพ่อพ่อภาษาอันนี้ไอความคิดนี้มันโบราณ เข้าใจไหมครับ FC โบราณโบราณมากๆนะครับอย่าหาคิดทำอย่างนี้นะครับผมเพราะว่า ถ้าลูกอยู่คุณอ่ะคุณพูดภาษาไทยไปเลย ถ้าคุณเป็นคนอีสานก็พูดภาษาอีสานไปเลยถ้าคุณเป็นคนเหนือก็พูดภาษาเหนือไปเลยท้องถิ่นที่คุณวัฒนธรรมของคุณที่ได้มาพูดกับลูกไปเลย ไม่ต้องไปพูดภาษาเยอรมันภาษาอิตาลีกับลูกอันนั้นคือโบราณ เด็กมันสามารถที่พูดภาษาหลายๆภาษาได้คุณเห็นไหมคนไทยที่อยู่ยุค 90 ไม่พูดภาษาเยอรมันพูดภาษาไทยกับลูกแล้วก็มีสามีเป็นคนเยอรมันคนสวิตเซอร์แลนด์พูดภาษานั้นไปสรุปว่าลูกของคุณพูดภาษาไทยไม่ได้เลย มันผิดที่คุณไม่ต้องโทษใคร เพราะคุณลืมว่าคุณคิดว่าถ้าลูกพูดภาษาไทยกับฉันเดี๋ยวเรียนไม่เก่ง อันนี้โบราณนะครับ เด็กมันสามารถไปโรงเรียนได้มันพูดกับเพื่อนได้แล้วกลับบ้านพูดภาษาไทยโอเคไหมแต่ถ้าคุณ บอกว่าให้พูดภาษาเยอรมันกับฉันไม่เป็นไรหรอกพอมันอยากโตขึ้นมาปุ๊บมันอยากกลับประเทศไทยนะครับผมพออยากกลับประเทศไทยน่ะมันก็พูดภาษาไทยไม่ได้อันคิดนิดนึงนะครับ FC อันนี้คนที่คิดอย่างเงี้ยคือโบราณมากเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนโบราณมากเลยเพราะฉะนั้นพูดภาษาไทยถ้าพูดว่าอีสานก็ว่าไปเลยอู้เหนือก็อู้ไปเลยครับแล่งใต้ก็แล่งใต้ไปเลยนะครับอันดับแรกคือว่าภาษาเพราะคนไทยคิดว่าภาษาสำคัญสำคัญไหมสำคัญครับแต่ทุกคนคิดว่าภาษาเด็กไปเรียนที่โรงเรียน อันที่สองทำไมคนไทยถึงให้ลูกคือว่าการบ้านไม่รู้จะสอนยังไง มันมีครูครับเราต้องเข้าไปที่โรงเรียนว่าเนี่ยฉันไม่สามารถสอนการบ้านได้แล้วตอนนั้นก่อนกลับบ้านจะมีครูนะครับผมที่นั่นเขาจะสอนให้เขาจะมีวิธีทำของเขาไม่ต้องห่วงหรอก นะครับผม เนาะ อันนี้สำหรับคนที่โตแล้วอ้าวแล้วคุณชายถ้าเป็นเด็กตัวเล็กๆอ่ะเขาก็มี โรงเรียนที่รับ นะครับที่รับเนี่ยเหมือนลูกสาวผมเป็นครูใช่ไหมลูกสาวผมเขาจะรับตั้งแต่6 เดือน3 เดือน4 เดือน4 เดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับก็รับมาเลี้ยงแล้วตอนเย็นคุณพ่อคุณแม่ก็มารับไปดูแลคุณลูกผมมาเป็นครูนะครับก็คือสำหรับเด็กอ่อนจนถึง 3-4 ขวบ 5 ขวบก็มีก่อนเข้าโรงเรียนก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันยังมีหน่วยงานนี้เข้าไปช่วยเหลือถ้าคุณไม่มีเงินนะบอกโอ้คุณชัยฉันไม่มีเงินนะมันมีหน่วยงานช่วยเหลือครับที่เขาจ่ายให้คือเช่นรัฐบาล หรือไม่งั้นครับก็ จะเป็นของคุณพ่อ พ่อของลูกที่มีรายได้ต้องเสียให้ด้วย แล้วคนไทยบางคนบอกโอ้คุณชัยคะดิฉันหย่าร้างกับสามีฉันจะออกจากบ้านใช่ไหมคะอันนี้คือความคิดโบราณอีกแล้ว คุณน่ะอยู่บ้านไอ้สามีมาออกบ้านไป เพราะคุณมีลูก ทำไมคนไทยต้องมาคิดแต่ว่าฉันต้องออกบ้านไปด้วยล่ะ ทำไมไม่คิดกลับกันบ้างไอ้เมียฝรั่งทำไมเขาอยู่บ้านแล้วสามีต้องออกไปผมไม่เข้าใจคนไทย หนีความเป็นจริงหนีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณมีลูกคุณหนีคุณคนเดียวนะได้ไม่เป็นไรแต่คุณมีลูก คุณต้องคิดถึงลูกบ้าง นะครับ FC ไอ้นี่จุดนี้สำคัญสำหรับคนไทยนะครับใครจะฟังก็ฟังใครไม่ฟังก็ออกไปที่อื่นนะครับผมบอกไปก่อนนะครับผมเข้าห้องนี้ผมให้ความรู้ ถ้าฟัง นะครับ ตั้งใจฟังเอาความรู้นี้เก็บไว้นะครับในหัวสมองตัวเองแล้วก็ไปนำใช้อนาคตถ้าสามีต้องการหย่าร้าง นะครับบางคนไม่อยากจะฟังเชิญไปที่อื่นความรู้ล้วนๆแล้วตัวเองเป็นหลักก็คือว่าเอาลูกเป็นหลักเลยกับตัวเองว่าฉันจะอยู่ที่นี่บ้านหลังนี้ถ้าเธอจะไปคุณต้องหาทนาย คือทนายฟ้องไปว่าฉันอยู่บ้านหลังนี้แต่คนไทยส่วนมากจะ ส่วนมากนะแต่ก็มีส่วนดีบางคนแล้วกันอ่ะพูดบางคนกลัวต้องไปหาคนอื่นดีกว่าไม่อยากจะไปไหนฉันก็ไปหาเพื่อนดีกว่าอะไรก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมถามเลยเถอะ คุณอยู่กับเพื่อน 4-5 วันถึงอาทิตย์หนึ่งเขาอึดอัดแล้ว แล้วเขายิ่งมีสามีด้วยกันน่ะมันไม่อึดอัดมากกว่านี้หรอ สิ่งที่คุณทำไปคุณอาจจะหนีหนีหนีได้ทุกวัน แต่คุณหนีไม่ได้เท่ากับคุณต้องสู้ นะครับ FC คุณต้องอยู่บ้านอย่างนั้น ผมบอกมาแล้วประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถ้าคุณไม่มีเงิน มีทางรัฐบาลที่จะหาทนายฟรีให้ได้ หรือทางมาหาเราก็ได้ เราจะจัดการหาทนายฟรี หรือเยอรมันก็มีทนายฟรีเหมือนกันที่เขาจะรับแต่ปัญหาคือว่าทนายเนี่ยจะเข้าข้างคุณไหมหรือจะช่วยคุณ100%ไหมนี่คือปัญหา นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นคนไทยครับที่อยู่ที่เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องเอาลูกเป็นหลัก ผมไม่ได้สนใจคุณเลย คุณจะเป็นใครมาจากไหน สิ่งที่ผมสนใจคือเด็กมันมีปัญหาไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อ เข้าใจไหมครับ เด็กไม่มีปัญหา อ้าวแล้วไปมาไปมาเชื่อเพื่อนมึงหาผัวใหม่ไปเลยเดี๋ยวดีขึ้นกว่าเก่า ก็เอาของโบราณมาอีกแล้ว เฮ้ยที่นี่ 2023 ยุคใหม่ คุณจะเอาหัวโบราณมา เอาคนนี้มาพาเป่าใส่หูคุณก็เชื่อแล้ว คุณต้องเชื่อมั่นตัวเองให้สูง แล้วจุดหลักของคุณคือลูกของคุณที่ต้องอยู่ที่นี่เรียนที่นี่ต่อไป เพราะฉะนั้นนะครับ อยู่บ้านหลังนี้ ถ้าไม่มีทนายบอกเดี๋ยวหาให้ โอเคไหม ผมก็เป่าประกาศว่าคนไทยที่สวิตเซอร์แลนด์ถ้าไม่มีทนายผมมาอาทิตย์ที่แล้วก็หาให้3-4คนนะ ทนายฟรีก็ให้ไปแล้ว นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าทนายเลย เพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่มีรายได้ หนึ่งคุณเป็นแม่บ้านสองคุณไม่มีรายได้สามคุณต้องเลี้ยงลูก แต่ความสำคัญของคุณก็คือคุณต้องรู้ว่าลูกคุณน่ะไปเรียนเวลาไหน ถ้าทางศาลว่าลูกเรียนไหนบ้างคุณต้องรู้ว่าเรียนเวลานี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ บางคนแม่บางคนไม่ได้ดีเลย ไม่รู้เรื่องเลยลูกเรียนตัวไหนก็ไม่รู้เรื่องไม่สนใจเอาใจใส่พ่อรู้หมดแต่แม่ไม่รู้เรื่อง อันนี้เราก็ต้องว่ากับแม่เลยนะคนที่เป็นแม่ ไม่รู้หาเหวอะไรเลย เอาความสนใจให้ลูกนิดนึงว่าลูกตอนเช้าเรียนอะไร ทำกิจการอะไร ตอนบ่ายกลับเวลาไหนครับ สนใจนิดนึง เนาะแม่บางคนก็ไม่ได้เรื่อง ผมก็พูดว่า ผมเข้าใจว่าคุณตอนเด็กๆคนอาจจะพ่อแม่คุณอาจจะทอดทิ้งมาทำงานที่กรุงเทพพอมาได้ผัวฝรั่งคุณก็มาที่นี่ ผมเข้าใจว่าคุณสันโดษตัวเองตลอด ผมเข้าใจ แต่ตอนนี้คุณมีลูก คุณจะทำเหมือนแม่คุณที่ทำกับคุณไม่ได้ คุณมีลูกคุณมีความรับผิดชอบ คุณต้องดูลูกต่อไป อันนี้เคลียร์ไหม ลูกเป็นหลักครับผม หมายังรักลูก นับภาษาอะไรคุณจะไม่รักลูก รักไหมครับ รักลูกไหมผมมีลูกมีหลานผมรักลูกนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหย่าร้างอะไรต่างๆกับสามีคิดพิจารณานิดนึงไม่ใช่ฟังเพื่อน คิดนิดนึงครับ ไม่ใช่แบบฟังเพื่อนอย่างงู้นฟังเพื่อนอย่างนี้มึงทำอย่างนี้จะกูทำอย่างนี้ไอ้นี่ก็แทรกมาเฮ้ยมึงต้องทำอย่างนี้นะไอ้นี่ก็หัวปั่นไม่รู้จะทำยังไงดี เอาลูกเป็นหลัก FC เอาลูกเป็นหลักครับผม ผมเห็นคนไทยหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วต้องมาส่งเสียให้ลูกชายลูกสาวเขาจนถึงจบเรียนเพราะอะไร เขาบอกเพื่อนอ่ะเฮ้ยมึงเอางี้มึงออกมาทำงานกับกูนะเดี๋ยวหมอนวดมีเงินเยอะอย่างนี้แล้วคุณไม่รู้ว่าถ้าลูกอยู่กับสามีคุณคุณต้องส่งเสียตามเงินเดือนของคุณด้วยเขาจะดูว่าเงินเดือนของคุณเท่าไหร่แต่คนไทยก็หัวหมออีกไม่ต้องทำเงินเดือนเยอะทำเงินเดือนน้อยๆพอแล้ว แล้วค่าอนาคตของคุณมีอะไรบ้างไอ้คนที่ได้ก็คือเจ้าของร้านได้ คุณจะคิดว่าเจ้าของร้านน่ะเขาทำเงินเดือนต่ำๆให้คุณน่ะ ต่ำๆแล้วภาษีเก็บน้อยไม่ต้องจ่ายภาษีและเงินเกษียณคุณจะมีเท่าไหร่พอคุณแก่ตัวปุ๊บจะกลับเมืองไทยคุณชัยคะตรวจสอบได้ไหมคะว่าเงินเกษียณฉันมีเท่าไหร่พอผมตรวจสอบเรียบร้อยปุ๊บคุณได้ประมาณแค่ไม่เยอะเลยนิดเดียวนะครับพอคุณอ้าวทำไมนิดเดียวก็คุณทำงานน้อยแต่พี่ทำงานเต็มวันนะ เนี่ยใบเงินเดือนมันออกมาเป็นอย่างนี้นะ ไม่ได้เยอะเลย พี่รับมืดว่ารับมืดค่ะและที่เหลือคุณพี่ได้ประมาณมากสุดเดือนละ 2,000 มันก็ไม่ได้เยอะเลยค่าอาฮาฟาวหักไปแล้ว 8.7% ประมาณนะอันนี้ก็ประมาณ 7-8% แล้วยังไงต่อคุณก็ไม่ได้เงินอะไรเยอะเลย แล้วทางหมอนวดเขาไม่จ่ายเงินค่านู่นค่านี่คุณเนี่ย ถ้าธรรมดาทำที่บริษัทคุณได้แต่นี่คุณทำงานหมอนวดแล้วจะกลับเมืองไทยได้หรือไม่ได้เลยเงินเดือนนิดเดียว เพราะอะไรเพราะคนไทยทำงานมืดเยอะคือหมอนวดก็จะให้แบบมืดๆเยอะ ถูกต้องไหมล่ะที่ผมพูด แล้วพอข้อขึ้นศาลนะพอจะขึ้นศาลปุ๊บก็คิดว่าพ่อมันดีกว่าพ่อดีกว่าเราทำไมเราไม่ภูมิใจตัวเองว่าลูกอ่ะมันอยู่กับแม่อย่างน้อยอ่ะแม่อยู่กับลูกอ่ะมันดีกว่า FC พ่อเขาต้องทำงาน เขาไม่มีเวลาเขาต้องไปฝากคนอื่นเลี้ยงอีกทำไมคุณไม่อยู่บ้านเลี้ยงลูกของคุณนะทำไมคุณต้องเอาวัฏจักรเก่าๆโบราณของคุณมาตั้งรุ่นแม่คุณแล้วนะครับมาทำงานกรุงเทพแล้วคุณอยู่บ้านนอกคนเดียวแล้วคุณไม่รู้ใครผมเข้าใจนะ ว่าเป็นอย่างนั้น คนไทยหลายคนนะครับที่อยู่ประเทศไทยมานะครับผมแล้วก็ ยังไงแล้วก็พ่อแม่มาทำงานกรุงเทพทำงานก่อสร้างนะครับทำนู่นยุคโบราณสมัยก่อนนะครับทำงานก่อสร้างตัวเองก็อยู่คนเดียวอยู่กับตากับยายแล้วก็เลยไม่ผูกพันกับใคร แต่คุณอย่าลืมสิคุณมีลูกนะ คุณลืมหรือเปล่ามีลูก คุณจะพ่อแม่คุณจะทำไงคุณช่างมันแต่ตอนนี้คุณมีลูกคุณต้องทำให้ลูกอย่างเดียวเพราะฉันต้องจับจุดให้ถูก FC หลายๆคนที่จะขึ้นศาลและเป็นไงตอนนี้แพ้ศาลต้องมานั่งจ่ายให้ลูกทุกเดือนแล้วคุณบอกว่าเอาลูกให้สามีค่ะเพราะอะไรเพราะเพื่อนมันบอกคุณก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้เพื่อนคุณซะกราบงานสัก3 ครั้งแล้วคนนี้จะถามผมเพราะอะไร ถ้าเพื่อนบอกให้คุณไปตายคุณไปตายไหมถ้าเพื่อนบอกคุณไปกลับเมืองไทยคุณทำไหม แล้วตอนนี้คุณชัยคะดิฉันได้ไงคะดิฉัน2 อาทิตย์ไปเยี่ยมลูกครั้งหนึ่ง คิดถึงลูกมาก คิดถึงลูกมากก็คุณทำตัวเอง คุณโทรมาหาผมเป็นปีแล้วจะทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ทำนี่ผลสุดท้ายก็ไม่ทำตามที่ผมพูดผลสุดท้ายเพราะอะไรไม่อยากเสียเงินไม่อยากขึ้นศาลทนายก็มีทนายฟรีให้ผมบอกมีทนายฟรีให้นะครับผม บอกมีให้นะครับผมก็บอกคุณค่ะค่ะค่ะก็ไม่เชื่อเพื่อนเมื่อวานซืนแล้วเป็นไงตอนนี้คุณไปหาเพื่อนเพื่อนบอกไม่ได้บอกนะที่ต้องทำเป็นไงล่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นไงที่อยู่ก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนก็มีผมไม่ช่วย เพราะคุณไม่เชื่อผม เข้าใจไหมครับและตอนนี้ทุก2 อาทิตย์ไปหาลูกครั้งหนึ่งที่บ้านเขาได้แล้วไปยืนหน้าบ้านเขาเนี่ยลูกลงมาข้างล่างอีกคนก็ไม่กี่ขวบอีกคนก็ประมาณ 7-8 ขวบลงมาคุณก็พาไปเล่นนะครับเพราะคุณยังไม่มีบ้านจากนั้นก็มาส่งตอนเย็นเนี่ยเหรอชีวิตของคุณ แล้วบอกว่าคุณชายคิดถึงลูกมากค่ะแต่คุณทำตัวเองอ่ะ อธิบายไปแล้วอธิบายไปแล้วให้เข้าใจคุณก็ไม่เชื่อผมคุณไม่เชื่อหาเหวอะไรของคุณก็ไม่รู้ แล้วยังไงต่อล่ะ พอตอนนี้แพ้ศาลปุ๊บ แพ้ศาลเรียบร้อยเงินต้องจ่ายเงิน pension ก็ไม่ได้ผมบอกแล้วว่าถ้าจะหย่าร้างกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะได้เงิน pension จากสามีในกำหนดที่เราแต่งงานแต่งงานกัน10 ปีในภายใน10 ปีจะได้เงิน pension ของเขาครึ่งหนึ่งผมบอกแล้วไม่เอาอะไรทั้งสิ้นไม่เป็นไรคุณชายค่ะฉันศักดิ์ศรีค่ะฉันไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้มาบ่นทำไม ว่าไม่ได้อะไรจากเขาเลยมาบ่นทำไมตอนนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ศักดิ์ศรีค่ะศักดิ์ศรีกินได้ตอนนี้ก็กินไปสิศักดิ์ศรี แล้วมาถามผมทำไมว่าต้องขออยากจะไอ้นี่ครั้งที่ขึ้นศาลเนี่ยเพราะไม่ได้เงินจากสามีนะเอ้า ก็ผมบอกไปแล้วพอขึ้นศาลต้องใช้ทนายคุณก็มาเชื่อผมคุณกลัวเสียเงินคุณไปเชื่อเพื่อนคุณ ผมไม่ใช่ทนายหรอกครับผมทำงานกับทนายด้วยกันผมเป็นแค่คนสาวธรรมดาคนตัวเล็กๆธรรมดาแต่เราทำงานมีพื้นฐานที่ปรับเป็นระเบียบให้คนไทยวางจุดให้หมดแล้ว สิ่งที่ผมทำได้คือช่วยคุณ ถ้าคุณไม่เชื่อผมก็ไปที่อื่น และตอนนี้คุณมาร้องห่มร้องไห้ว่าเนี่ยลูกต้อง2 อาทิตย์ไปเยี่ยมลูกได้ครั้งนึง แล้ว holiday เขาบอกจะเข้าบ้านได้ก็ต้องมีบ้านก่อน อันนี้ก็ยังไม่มีบ้านเลย คนไร้บ้านพักนู่นพักนี่พักนู่นเป็นไงอะ แล้วผมจะท้ายเป็นไงบ้างอะ มาเลยเพื่อนมาเลยมานอนกับฉันที่ร้านเลยไม่เป็นไรออกจากมันมาซะเพราะอะไรเพราะเจ้าของร้านเขาต้องการคนนวดอยู่แล้ว เดี๋ยวไปพอไปเจอคู่คนใหม่ไอ้คนใหม่ก็อยากฟันอย่างเดียวอยากนอนอย่างเดียวผลสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยเหลือคุณอะไรแล้วพอมีปัญหาก็ไม่ใช่เรื่องปัญหาของฉันเธอจะแต่งงานฉันฉันไม่แต่งฉันแต่งทำไม อยากทำงาน คุณทำงานทำได้คุณมีเวลาสัก 2-3 ชั่วโมงคุณไปรับจ็อบคุณเป็นหมอนวดก็ได้ทำอะไรทำความสะอาดก็ได้ทำนู่นทำนี่ก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ไม่ใช่ว่าคุณไปฟังเพื่อนบอกมึงก็เลิกกับเพื่อนไปเลยเพราะเขาต้องการพนักงานนวดอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะพอคุณมีปัญหาเดือดร้อนขึ้นมาพวกเขามาช่วยคุณไหมมันไม่ใช่หน้าที่เขา มันไม่ใช่หน้าที่เขา เขาได้เงินชั่วโมงคุณได้ครึ่งหนึ่งเขาแค่เอาคุณมาทำงานเฉยๆ และผลสุดท้ายครอบครัวแตกแยกกันเขาไม่สนใจคุณหรอกนั่นคือปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของเขา เพราะผมพูดว่าคุณต้องออกกลับบ้านด่วนนะมาคุยกันกับมี Familieberatung เราก็ติดต่อ Familienberatung คนเสาให้ที่ทางอำเภอคุณก็ไม่ฟังก็ยังกลับไปทำงานเหมือนเดิมผลสุดท้ายปุ๊บครอบครัวแตกหมดแล้วคุณขึ้นศาลว่าไม่เอาอะไรฉัน ไม่อยากได้อะไรตอนนี้ก็ลูกก็อยู่กับสามี ต้องส่งเสียไปจนลูกของคุณเรียนจบ แล้วทำไงต่อทีนี้ ปวดหัว เงินก็ไม่มีจะเงินเดือนออกประมาณ 2,000 รายได้น้อยจะไปเช่าบ้านเช่าบ้านไม่ได้เพราะมีรายได้น้อย ลูกก็ต้องจ่ายเดือนไม่เท่าไหร่หรอกแต่มีรายได้เพิ่มมันก็ต้องจ่ายอีก แล้วเงินที่ได้200ไอ้เงินค่านู่นค่านี่ที่คุณอะไรมันเยอะมากมาย FC เพราะคนไทยบางคนคิดแบบตื้นๆคิดว่าฉันจะออกจากบ้านฉันส่งเสียให้ลูกได้สบายมันไม่ใช่ ฟังนะเราอยู่ต่างประเทศ เราอยู่ต่างประเทศครับสิ่งไหนที่ถูกผมก็ว่าถูกสิ่งไหนก็ผิดผมก็ว่าผิด คนรักมีคนเกลียดมี คุณต้องฟังว่าผลประโยชน์ที่เขาบอกว่าไปอยู่กับเขาเพราะอะไรล่ะ เพราะเขาต้องการคนนวด และลูกคุณน่ะตาดำๆตัวเล็กๆอ่ะ คุณไม่สงสารลูกคุณหรอ มามีมามีแม่แม่ คุณเคยอุ้มลูกของคุณน่ะอยู่ก้อมอกน่ะอกของคุณน่ะให้นมเอยป้อนคงข้าวอะไรต่างๆให้ แล้วไงต่อ แล้วตอนนี้อยากจะได้ลูกมากอดอยากได้ลูกคิดถึงลูก เพราะการตัดสินใจผิดของคุณ เพราะคุณไม่มีความเชื่อมั่นตัวเองเลย คนเป่าหูคุณก็ไปแล้ว แล้วเขามาช่วยคุณไหม ก็ไม่ช่วยแล้วศาลตัดสินว่าคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับผมก็คือ พ่อ แล้วมาถามว่าคุณชัยคะถ้าพ่อไม่เซ็น จะทำพาสปอร์ตให้ลูกทั้งสองคนได้ไหมถ้าพ่อไม่เซ็นก็ไม่มีสิทธิ์ หลายๆคนกี่คนแล้วที่อยู่ต่างประเทศพ่อไม่เซ็นให้ แล้วเขาไม่มีสิทธิ์เป็นคนไทยเพราะพ่อจึงยินยอมเซ็นด้วย แล้วยังไงต่อ ปัญหาเยอะ แล้วตัวเองก็มาน้อยใจตัวเอง แล้วทะเลาะกับเพื่อน ย้ายไปที่โน่นที่อื่น มันดีแล้วเหรอ FC แล้วไปเนี่ยขึ้นศาลเนี่ยไปสันโดษตัวคนเดียวเลย ไม่สนใจแล้วคนแปลก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีแล้วไปทำสัญญากับสามีก็เองไม่อยากจ่ายเงินค่ะสามีบอกว่าเรามาร่างสัญญาด้วยกัน ร่างสัญญาด้วยกันผมบอกไปร่างอะไรครับสัญญาอะไรก็หย่าร้างคุณชัยง่ายๆไม่มีอะไรคุณชัย แล้วมีอะไรขอถ่ายให้รูปให้ผมได้ก็ถ่ายเอกสารมา ว่างเปล่าหมดเลยข้างใน มีกระดาษใบนึงเดี๋ยวผมให้ดู มีกระดาษใบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเขียนเขาเอาออกมาจากอินเทอร์เน็ตการหย่าร้างสัญญาหย่าร้างด้วยกัน ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันแล้วแต่มีหมดเขาออกมา ไอ้ข้างในว่างเปล่ายังไม่เขียนอะไรเลยแต่คุณเซ็นชื่อแล้วอะ แล้วสามีคุณก็เขียนอะไรข้างในก็ได้เพราะคุณเซ็นชื่อแล้วอะ จากนั้นปุ๊บเขาเอาใบเนี่ยก็ยื่นขึ้นให้ทางทนายเขาหรือเขายื่นศาลด้วยตัวเองเลยไม่ต้องใช้ทนายก็ได้เขาบอกเรามาดีกันเนาะเธอไม่ต้องไปเสียเงินค่าทนายหรอกอย่างงู้นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวฉันให้เงินเธออย่างงู้นอย่างนี้คุณก็เชื่อเขาอะ แล้วคุณก็ยังก็เขาว่างเปล่าคุณก็เซ็นข้างล่างเซ็นชื่อจิ๊ด สามีเซ็นชื่อเรียบร้อยปุ๊บแล้วเขามากรอกของเขาเองอะ ผมถามนะคุณโง่หรือฉลาด และทุกอย่างก็ให้ลูกเขาไปหมดน่ะ ผมถามเลยเถอะเพราะอะไรไม่อยากเสียเงิน เพราะเรื่องนี้คุณไม่อยากเสียเงิน ผมถามใน FC พอไม่อยากเสียเงินพอเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วคุณก็บอกจะทำยังไงดีผมก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีเวลา1 เดือนที่เขาสามารถอุทธรณ์ได้ แต่คุณก็ผ่านไปเดือนกว่าแล้วผมจะอุทธรณ์ได้ไหม ผมก็อุทธรณ์ไม่ได้แล้วบอก ถ้ามันมีเวลาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งจดหมายของทางศาลก็ส่งมาให้1 เดือนเราก็สามารถอุทธรณ์ว่าตอนนั้นเราไม่มีนักแปลภาษาเราไม่รู้เรื่องอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่องและเอกสารเราไม่เข้าใจเราก็สามารถเถียงได้เราก็สามารถอุทธรณ์ไปหาทนายมาใหม่ซะแต่นี่มันผ่านมาแล้วอ่ะ มันผ่านมา1 เดือนกว่าแล้วให้ผมอุทธรณ์นะมันจบไปแล้ว FC ผมบอกเลย การที่เราจะหย่าร้างสามีนะครับ เอาง่ายๆที่สวิตเซอร์แลนด์นะ ถ้าไม่มีเงินนะครับเราสามารถขอทนายฟรีได้ทนายฟรีก็อาจจะขอแถวๆบ้านก็ได้แล้วบอกเขาว่าฉันไม่มีเงินฉันไม่มีรายได้ฉันมีลูกด้วยกรณีนี้ฉันขอสิทธิ์ทนายฟรีได้ณเมืองที่คุณอยู่แล้วแต่ โอเคไหม แล้วบอกทนายไปเลยไม่จำเป็นที่มาหาผมก็ได้ ต้องใช้ แล้วทนายก็ถามว่าคุณมีรายได้ไหมไม่มี คุณทำงานอะไร ไม่ได้ทำเลี้ยงลูกลูกชื่ออะไรชื่อนี้ชื่อนี้นี่สามีชื่ออะไรเขาถามหมดแล้ว มีประกันไหมมีสัญญาอะไรไหมมีนู่นมีนี่ไหมซิปเงินเท่าไหร่แล้วเขาก็ส่งใบเนี่ยไปให้ทางศาลว่าขอทางศาลว่าขอขึ้นศาลฟรีคนแปลฟรีได้ทนายฟรี แน่นอนทนายเขาอยากทำให้จบเรียบร้อยแต่ผมแนะนำว่าลูกค้าครับหรือ FC ทุกท่านนะครับผมอย่าเพิ่ง รีบร้อนหย่าร้างให้แนะนำว่าแยกทางอยู่2ปีถ้าเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะแยกทางกันอยู่2ปี นะครับอย่างน้อยเงิน pension ที่เขาทำงานอยู่น่ะก็เป็นของคุณครึ่งหนึ่ง ถามว่าภายในปีนี้2ปีที่เขาเกิดอะไรขึ้นคุณก็ยังได้เงินแม่ม่ายเพราะคุณมีลูกกับเขาด้วยกัน อันนี้เคลียร์ไหม สำคัญมากเลย FC อันเนี้ยสำคัญมากเลยที่เราต้องใช้แบบว่าถ้ามีลูกด้วยกันอะไรต่างๆต้องใช้อ่ะคุณชัยต่อไปถ้ามีทรัพย์สินเงินทองอ่ะ อันนี้ยิ่งต้องใช้ทนายใหญ่เลย เพราะทนายเขาจะดูว่าสามีมีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้าง นะครับ มีธุรกิจอะไรบ้างภรรยามีสินได้ไหม อันเนี้ยน่าสำคัญมากต้องใช้เลย อันเนี้ยถามว่าต้องจ่ายเงินไหมต้องจ่ายเงินละเพราะว่า คุณมีทรัพย์สินเงินทองต้องจ่ายให้ทนายแล้วคุณชัยทนายเนี่ยประมาณชั่วโมงเท่าไหร่คะถ้าทรัพย์สินเงินทอง250ถึง300ผมบอกสวิตเซอร์แลนด์นะสวิตเซอร์แลนด์นะแต่ผมคิดว่า300ถ้าเอาทนายแบบเก่งๆถึง500แต่ส่วนมากของผมก็ได้ประมาณ250ถึง300นะครับประมาณนี้ ถ้าเยอรมันก็ยังมีระดับแบบผมมีระดับแบบเก่งๆ500ก็มี นะครับเก่งๆอยู่ระบบ500ก็มี250 300 400กว่าถึง500ผมก็มีหมดอะเอาแบบระดับแบบ professional อย่างดีๆเลยก็มีทุกอย่าง นะครับผม เนี่ยแหละเราสามารถที่ช่วยเหลือคุณได้ แต่ทางนั้นทางนี้เราถ้าคุณจะขึ้นศาลอะไรต่างๆครับผมแนะนำว่าถ้ามีทรัพย์สินเงินทองนะครับมีลูกข้องเกี่ยวด้วยทุกอย่างนะครับ ใช้ทนายอย่างเดียวอย่าไปเสียน้อยเสียยาก FC จ่ายไปเถอะ นะครับไม่จำเป็นที่มาหาผมหรอก นะครับผมไม่จำเป็นที่จะมาหาผมจ่ายไป แต่เรารู้แล้วจ่ายไปแล้วเราคุ้มค่าที่จะได้อะไรกลับมาด้วยเช่นทรัพย์สมบัติและสำคัญที่สุดถ้าเขาเอามีเอกสารอะไรให้เซ็นอย่าเซ็น ประมาณนี้ อันนี้ FC เข้าใจทุกท่านไหมครับผม เคลียร์ไหม เรื่องนี้นะครับผมทำไมคนไทยที่อยู่ต่างแดนหย่าร้างกับสามีนะครับแล้วก็ไม่ได้ลูกก็เพราะเป็นสิ่งนี้ เพราะอะไร เพราะเอาเอกสารมาเซ็นกันเองเพราะอะไรใจอ่อนเพราะอะไรความภูมิใจฉันเป็นคนไทยไม่เอาฉันไม่เอาจากเขา มี3 4อย่างประมาณนี้ พอเขาได้ทุกอย่างสบายเว้ยเมียฉันไม่เอาอะไรเงิน pension ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาโอ้สบายแต่งงาน thank you จุ๊บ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 3-4 รอบไป เท่านั้นเอง ที่เขาทำ เขามาทำดีกับคุณให้คุณเซ็นก็เข้าไปแล้ว พอขึ้นศาลปุ๊บเขาจะมาว่านี่คือหมายศาลนะเธอจะเอาอะไรจากฉัน จบ FC ประมาณนี้กัน โอเค ขอบคุณมากครับ ที่รับชมรับฟังและก็กรุณา ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ